สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
ประการที่สอง เราจะพบว่าชีวิตนั้นมีอุปสรรคมากมาย จากอุปสรรคที่ขวางกั้น ท่านรักครับ พระเจ้าสามารถเปลี่ยนให้เป็นทางให้เดินต่อไปได้ จากทะเลที่ขวางกั้นชนชาติอิสราเอลพระเจ้าเปลี่ยนให้กลายเป็นที่ แห้งซึ่งชนชาติอิสราเอลเป็นล้านคนเดินผ่านทะเลแดงไปได้ นี่คืออุปสรรคที่ขวางกั้นนั้นถูกเปลี่ยนให้เป็นทางให้เดินต่อไปได้ จากก้อนหินที่ไม่มีใครต้องการ พระเจ้าสามารถเปลี่ยนให้เป็นศิลาที่มีน้ำพุธรรมชาติไหลออกมาได้ขณะที่พวกอิสราเอลนั้นดำเนินอยู่ในถิ่นทุรกันดารพระเจ้าเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้จากก้อนหินที่ไม่มีใครต้องการก้อนหินที่ถูกทิ้งขว้างอยู่ในทะเลทรายพระเจ้าเปลี่ยนให้เป็นน้ำพุ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเขา จากทะเลทราย กันดารแห้งแล้งกลายเป็นโต๊ะอาหารได้ จากน้ำล้างเท้าธรรมดาพระเยซู ก็เปลี่ยนให้เป็นน้ำใจไมตรีความถ่อมใจ ที่พระเจ้าพระเยซูได้สอนสาวกของพระองค์ทั้งหลายครับพระเจ้าเปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ทั้งสิ้น พระเจ้าเปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ทั้งสิ้นเพราะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทำไม่ได้และนี่คือสิ่งที่ ผมอยากจะหนุนใจให้กำลังใจทั้งหลาย หลายท่านอาจจะมีความทุกข์ยากลำบากอยู่ หลายท่านอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมากมายอยู่หลายท่านอาจจะพบกับวิกฤตในชีวิตของท่านอยู่ ทั้งหลายครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระองค์ทรงกระทำไม่ได้ เมื่อชีวิตมีปัญหาขอให้เราหันมาหาพระเจ้าพระเจ้าเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นทางพระเจ้าเปลี่ยนก้อนหินให้เป็นน้ำพุพระเจ้าเปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นอุปกรณ์ ไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ประการที่สามประการสุดท้าย ความจริง ชีวิตของมนุษย์นั้นต้องการความจริง พระเยซูตรัสว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้เว้นไว้แต่มาทางเรา นั่นคือสิ่งที่เป็นความจริงที่พระเยซูได้สอนสาวกของพระองค์และสอนพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นมนุษย์ทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง คำตรัสพระสุรเสียงของพระเจ้าจากพระวจนะของพระองค์พระคริสตคัมภีร์ ฉะนั้นการที่เราทั้งหลาย จะต้องรู้ความจริง ผมอยากจะเปรียบเทียบว่ามันมีความจำเป็นถึงขนาดไหน ใน การดูแลผู้ป่วยและสุดท้าย คนที่กำลังจะเข้าสู่มรณะวิถี เขาต้องการความจริงมากน้อยขนาดไหน ท่านดูนะครับ ในห้องพยาบาล ไอ ซี ยู ขณะที่คนคนหนึ่งกำลังจะตาย หมอให้วินิจฉัยว่าเขาจะตายในไม่ช้า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเขารู้ความจริงก็คือ เขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่า unfinished business ก็คือสิ่งที่ยังทำไม่เรียบร้อยธุระปะปังทั้งหลายที่ยังไม่ได้ทำนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่อยู่ ไอ ซี ยู นะครับ คนไข้บางคนที่ถูกคุณหมอได้วินิจฉัยว่าเขา เป็นคนไข้ที่อยู่ได้อีกประมาณสามเดือนหรือหกเดือนเท่านั้นเพราะเป็นคนระยะสุดท้ายคนไข้ระยะสุดท้ายป่วยระยะสุดท้าย เขาต้องทำอะไรครับ ไม่มีประโยชน์มากมายสำหรับคนที่รู้ความจริงแทนที่จะไม่รู้ เขาสามารถวางแผนชีวิตของตัวเองต่อไปได้ว่าเมื่อข่าวร้ายนั้นมีผลอย่างมากต่ออนาคตแพทย์หรือญาติ ที่ไม่ใช่ผู้ป่วย เราไม่มีทางทราบว่าเขาต้องการอะไร เราไม่มีทางทราบหากว่าเขาไม่รู้ว่าเขากำลังเข้าสู่ระยะสุดท้ายหรือช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วเราไม่รู้ว่าเขากำลังวางแผนอะไรอยู่มีอะไรที่เขายังไม่ได้ทำอยู่ไหม หากเราเป็นผู้ป่วยคนนั้นเอง แน่นอนเราจะต้องวางแผน ละเอียดมากขึ้นด้วย บางทีบางครั้งบาง บางช่วงเวลาของเราต้องวางแผนเป็นชั่วโมงด้วยซ้ำนับถอยหลัง นี่คือการวางแผนประโยชน์จากการที่เรารู้ความจริงเราต้องวางแผนชีวิต ประการต่อไปคือเมื่อเรารู้ความจริงผู้ป่วยผู้ป่วยเมื่อรู้ความจริงเขาจะสามารถตัดสินใจเลือก เลือกว่าเขาจะรักษาหรือหรือไม่รักษา ในกรณีที่เป็นการตรวจรักษาที่มีความเสี่ยงเช่นการให้เคมีบำบัดบางคนบอกว่าปฏิเสธเขาไม่เอา หรืออาจจะตัดสินใจอะไรสิ่งใดอย่างที่ยากมากคือการเลือกที่จะใส่ท่อช่วยหายใจหรือหรือปฏิบัติการช่วยกู้ชีวิตหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ที่เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายเขาต้องตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่าง ประการต่อไปครับ เขาจะต้องรู้ตัวเองเสมอว่าเขาอยู่ในช่วงเท่าไหร่แล้ว นั่นหมายความว่าเขาต้องรู้จักนับเวลาถอยหลังครับ การรู้ความจริงของผู้ป่วยและสุดท้ายนั้นทำให้ไม่มีความลับระหว่างแพทย์กับผู้ป่วยหรือญาติ ทำให้การพูดคุยสามารถพูดคุยได้เปิดเผย ไม่ต้องงุบงิบลับๆล่อๆต่อไปไม่ต้องคอยระวังว่าความลับจะแตก ไม่เคยมีแพทย์หรือญาตินะครับสามารถปิดบัง ความลับต่อไปได้เพราะอะไรในที่สุดเนี่ยผู้ป่วยจะรู้ตัวเสมอว่าพวกเขาเอง อาการของเขาไม่ได้ดีขึ้นเลยมีแต่จะทรุดลงทรุดลงทุกวัน ท่าทีของแพทย์ท่าทีของญาติหรือบางครั้งการหลุดปากออกมาของคนที่อยู่ในครอบครัวผู้ป่วยก็รู้ความจริงที่ในที่สุด แต่สิ่งที่สำคัญคือว่า เขาอาจจะกังวลไปในทางที่ร้ายถ้าเขา ไม่รู้ความจริงที่แท้จริง เขาจะมีความเครียดที่ไม่จำเป็น เขาจะทำอะไรที่เป็นการตัดสินใจที่อาจจะผิดพลาดได้ เป็นทางร้าย มากกว่าทางดี ความเป็นจริงก็คือ ผู้ป่วยเขาจะต้องเตรียมตัวรับความตาย เขาไม่สามารถที่จะ เขาไม่สามารถที่จะคุยกับใครได้เวลาที่เขาเหงา เขาไม่สามารถที่จะมี การเผชิญกับความทุกข์โศกได้เวลาที่เขาโดดเดี่ยว เขาไม่สามารถปรับทุกข์กับใครได้เลยและไม่สามารถร้องไห้กับใครได้เลยถ้าเขาไม่รู้ความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่สำคัญมากพระเยซูบอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและความจริงของพระเยซูเป็นความจริงของพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบไม่มีสิ่งใดที่เหนือความจริงนี้แล้ว และความจริงนี้เป็นความจริงอยู่ ภายใต้ทุกๆมิติ ทุกๆสถานการณ์ทุกๆเวลา นั่นคือความจริงที่พระเยซูเป็น ฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากจะถาม ท่านหลายในค่ำคืนนี้ว่าหากเรา เป็นผู้ป่วยคนนั้นเมื่อเราทราบข่าวร้ายเราจะทำอะไร เราจะทำอย่างไร นั่นคือสิ่งท้าทายความคิด ท้าทายอารมณ์ความรู้สึกของเรามากมายเหลือเกินเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงไว้ซึ่งการเล้าโลมใจ พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความหวังพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สำแดงความรักมั่นคงกับชีวิตของพวกเราทั้งหลายตลอดทุกวันเวลา เราจะทำอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้ เมื่อเรามีพระเจ้าเมื่อเราพบกับความรักมั่นคงของพระเจ้าเมื่อเรามีพระเจ้าแห่งความเล้าโลมใจแน่นอนครับเราสามารถที่จะได้ประโยชน์จากความจริงเราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ เพื่ออนาคต เราสามารถมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมายเราสามารถมีชีวิตอยู่แม้โรคภัยไข้เจ็บโรคร้ายนั้นยังรักษาไม่หาย เราสามารถที่จะเผชิญกับชีวิตที่มีอุปสรรคและความทุกข์ยากลำบากมากมายเหลือเกิน เราสามารถที่จะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงเล้าโลมใจ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรักมั่นคง ผมอยากจะหนุนใจให้กำลังใจ เป็นบทสรุปในค่ำคืนวันนี้ ด้านสุขภาพของเรานะครับเรามีทางรักษาโรคหลายอย่าง ผมมักจะบอกว่ามีโรคอยู่สองประเภทนะครับโรคที่รักษาได้กับโรคที่รักษาไม่ได้ โรคที่รักษาหายกลับคืนสู่ภาวะปกตินะครับยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้แม้ว่าจะไม่ครบสามสิบสองหรืออาจจะมีความอัมพฤกษ์อัมพาตไม่เต็มก็แล้วกัน แต่ว่ามีอีกโรคประเภทหนึ่งโรคอีกประเภทหนึ่งก็คือโรคที่รักษาไม่ได้แล้วจะต้องตาย ความจริงที่มีต่อสุขภาพในเรื่องนี้ก็คือความเป็นวิทยาศาสตร์นะครับก็คือไม่หายก็ต้องตาย มันมีเหตุมีผลซ่อนอยู่แต่มีความจริงอีกระดับหนึ่งคือความจริงของจิตวิญญาณเป็นมิติของความเชื่อความศรัทธา บางคนนะครับกล่าวหาว่าเป็นเรื่องงมงาย แต่ผมอยากจะบอกครับว่าความเชื่อศรัทธาในพระเจ้านั้นไม่ได้เป็นเรื่องงมงายบางครั้งวิทยาศาสตร์ที่มนุษย์ได้ค้นพบนั้นอาจจะยังเข้าไม่ถึง แต่ผมอยากจะให้คำอุปมาของพระเยซูในเรื่องต่อไปนี้ทำให้เราทั้งหลายที่จะยอมรับว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอาจจะไม่รู้และพระคัมภีร์เรียกว่าเป็นคนโง่ อุปมาเรื่องเศรษฐีโง่ครับ ปกติแล้วเศรษฐีนั้นมักจะไม่โง่ใช่ไหมครับเพราะว่าเขารู้วิธีทำมาหาเงินทำมาหากินเขาไม่รู้วิธีที่จะทำให้ตัวเขาร่ำรวย แต่พระคัมภีร์ทำไมใช้คำว่าเศรษฐีโง่ ทำไมพระเยซูบอกว่าเขาเป็นโง่เขาเป็นเศรษฐีโง่ จริงๆแล้วมันย้อนแย้งปกติแล้วเศรษฐีเนี่ยน่าจะฉลาดและมีสติปัญญาใช่ไหมครับเพราะว่ามีมีความรู้ความสามารถในการหาเงินหาทอง แต่เศรษฐีคนนี้โง่เพราะว่าเศรษฐีเนี่ยไม่รู้จักบางสิ่งบางอย่างหลังความตายไปแล้ว และเขาไม่รู้จักสั่งสมบางสิ่งบางอย่างที่เขาสั่งสมเงินทองทรัพย์สมบัติอะไรมากมายที่เป็นกายภาพอยู่แต่เขาไม่สามารถสั่งสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์ไว้ได้ เพราะว่าเขาไม่เคยช่วยเหลือเขาไม่เคยอนุเคราะห์เขาไม่เคยทำ ซี เอส อาร์ เขาไม่เคยทำอะไรต่างๆที่ทำให้เกิดการดูแลชุมชนให้เกิดการ ช่วยเหลือให้เกิดความรักให้เกิดความให้การให้ นั่นคือสิ่งที่พระเยซูตรัส และบอกกับเขาว่าเจ้าเศรษฐีโง่ค่ำคืนวันนี้ ชีวิตของเจ้าจะจากโลกนี้ไปแล้ว แล้วเจ้าจะไปที่ไหน ในยุคนี้นะครับผมอยากจะยกตัวอย่างคำพยานของคุณหมอท่านหนึ่งท่านเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลในเครือใหญ่มากนะครับในประเทศไทยนี่แหละครับ ท่านเป็นพยานผมนั่งฟังใน YouTube นะครับ ท่านบอกว่าท่านยอมรับว่าท่านเป็นคนพวก เรียกว่า atheist atheist แปลว่าเป็นคนที่ไม่เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าเป็นคนไม่เชื่อปาฏิหาริย์เป็นคนไม่เชื่อการอัศจรรย์ทั้งหลายถ้าพวก atheist ก็คือปฏิเสธพระเจ้า ภาษาเขาเรียกว่าภาษาวิชาการเรียกอเทวนิยมก็คือไม่ยอมรับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ยอมว่ามีพระเจ้า อาจารย์หมอท่านนี้นะครับมีวันหนึ่งครับ เขาพบกับสิ่งที่ท่าน เรียกว่าเป็นพระเจ้า แล้วท่านก็บอกว่าเมื่อท่านพบกับสิ่งที่ ผู้ที่เป็นพระเจ้านี่นะครับ ชีวิตของท่านเนี่ยเปลี่ยน มีสันติสุขเกิดขึ้น ชีวิตของท่านเนี่ย ทำงานเหมือนเดิมแต่พบว่ามีคุณค่าที่ซ่อนอยู่มากมาย ท่าทีในการทำงานเปลี่ยนไปท่าทีในการหาเงินประกอบวิชาชีพทางแพทย์เปลี่ยนไปเป็นผู้บริหารเปลี่ยนไป ทำงานแต่ละวันอย่างมีความสุขประสบความสำเร็จรับการเติมเต็มชีวิตของท่าน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ เศรษฐีที่ไม่โง่ครับเป็นคนที่มีสติปัญญาเป็นคนเป็นผู้นักบริหารเป็นคุณหมอเป็นอาจารย์ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นตัวอย่างที่ผมอยากยกทั้งสองตัวอย่างคือเศรษฐีโง่นะครับกับอาจารย์หมอท่านนี้ สุดท้ายนะครับผมอยากจะสรุปว่า คริสต์ไม่ใช่ศาสนาแม้ว่าจะถูกจัดให้เป็นศาสนาก็ตามนะครับแต่คนคริสต์ที่แท้จริงเขามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า คนคริสต์ที่แท้จริงนั้นเขามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า นั่นคือเหตุที่ทำให้เราทั้งหลายจะพบกับสันติสุขพบกับความหมายชีวิตพบกับการเล้าโลมใจพบกับความรักมั่นคงของพระเจ้าที่ไม่เคยยั้งหยุดตลอดไปเป็นนิจ
จบไปอีกตอนหนึ่งแล้วนะครับสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ขอเชิญร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก พระองค์ทรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ดำเนินพระราชกิจของพระองค์ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเปิดหูเปิดใจเปิดตาได้เห็นความจริงในพระวจนะของพระองค์ ขอทรงโปรดประทานการกลับใจใหม่อย่างถูกต้องให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย ขอทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายต่อไปด้วย มอบซึ่งกันไว้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
เมื่ออยู่กลางทะเลที่น่ากลัว คลื่นลมก็มากมาย ไม่เห็นอะไร หากพระองค์ชวนเราให้ก้าวไป ก้าวพ้นจากเรือนี้ เราจะเดินไปบนคลื่นและลม ด้วยความเชื่อที่มี ไปหาพระองค์ ไม่ต้องกลัวเมื่อใจเชื่อมั่นคง พระองค์เปิดหนทางไป ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมาย ป่าร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จากร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหน ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตาแต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง ไม่เคยมีอะไรที่ยากเกิน พระองค์จะเปิดทาง แค่ไว้วางใจ ให้ชีวิตเป็นพรหลั่งไหลไป ให้คนสรรเสริญพระนาม โอ้ จะไว้ทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมายป่าวร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง ป่าวร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง